ผู้ใหญ่ออกไปเถอะ
เชียร์ผู้ใหญ่ไก่เนี่ย
กองพันสวนสนามที่ 5 กองพันวิ่ง จัดจากนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2 และ 3 จากวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารชัยชาญศรีประยูรเป็นผู้บังคับกองพัน ปัจจุบันเป็นครูโรงเรียนนครนายกวิทยาคม ตำแหน่งครูผู้สอน สถานที่ตั้งสถานศึกษาอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ปัจจุบันมีนักเรียน 2,722 คน เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีครูและอาจารย์ 150 คน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสมนึกเกตไทย นายทหารกำลังพลว่าที่ร้อยตรีรุ่งสถิตเทวสถิตพงศ์หมู่ธง3นายจัดจากนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง นักศึกษาวิชาทหารการรัฐกสิกร นักศึกษาวิชาทหารพงศิริคำสิงห์ นักศึกษาวิชาทหารณัฐสิทธิ์บุญธรรมเจริญ ผู้บังคับกองร้อยที่ 1 ว่าที่ร้อยตรีณัฐพลหนองกระทุ่ม ผู้บังคับกองร้อยที่ 2 ว่าที่ร้อยตรีพงศิริจันสมดี